โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีชายชาตรีเนตรนารีที่ยืนทาสียุดซอยสี่ชอบเป่าปี่ทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมเกมหนึ่งให้ดูนะครับ มัน ชื่อเกมว่าถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ Get Home Safe Project นะครับ เขาบอกว่าเกมนี้นะครับ ทุกคำตอบของเรานะครับ จะมีผลกับตอนจบ ผมว่าโคตรน่าสนใจนะจริง แบบว่า ครับคำตอบของเรามันจะมีผลกับทุกฉากจบ แบบตามแบบที่เขาตั้งเอาไว้นะแบบโคตรเฟี้ยวอะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย การใช้ความรุนแรงการใช้ของมีคมการคุกคามทางเพศนะครับ คำเตือน หยุดเล่นทันที หรือปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ กดหน้าจอไป 5 ทุ่มครึ่ง คุณได้รับข้อความใหม่ ไอต้า เป็นไงบ้าง ถึงไหนแล้ว อันนี้ไอต้าถามเรานะครับ โทษทีนะ วันนี้เลิกดึกไปหน่อย กลับได้ไหม เคยกลับดึกแบบนี้เปล่า อ๋อ แล้วเขาก็จะเป็นคำถามให้เราตอบแบบนี้นะครับ กลับได้ไหม เคยกลับดึกหรือเปล่า เคยอยู่แล้ว แค่นี้เองสบายมาก น่าสนใจ น่าสนใจนะ ผมว่า ทุกคำตอบของเรามันจะมีผลกับตอนจบนะครับ แล้วนี่ได้รถหรือยัง สรุปนั่งอะไรกับ เรา นั่งรถเมล์ครับ พอดีเราไม่ค่อยมีตังค์นะครับ คือรถเมล์แล้วดีนะยังเอา แสงสลัวจากไฟริมทางสาดเข้าที่หน้า นอกหน้าต่างเวลานี้คงไม่มีอะไร ให้มองมากนัก รถเมล์ที่เคยมีคนโดยสารมากมาย ในวันนี้มีเพียงคุณคนขับรถกระเป๋ารถเมล์และความเงียบ ที่นั่งหลังสุดริมหน้าต่างคงเป็นที่นั่งที่ปลอดภัยที่สุดในเวลานี้ เพราะคุณไม่ต้องคอยระแวงด้านหลัง แถมระยะสายตายังสามารถมองเห็นได้ดังคันรถ เวลาดึกป่านนี้คุณหวังอยากถึงบ้านไวๆ แต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอ คุณจึงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเล่นเพื่อฆ่าเวลาเล่นฟีดฟังเพลงฟังเพลงกัน เสียงเพลงดังขึ้นเพื่อบรรเทาความเงียบ แต่ก็ไม่ดังขนาดที่จะไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง เอ้า เกิดเป็นผู้หญิงในสังคมนี้จะต้องคอยระวังตัวถึงขนาดไหนนะ คุณคิดในอ๋อผมเล่นเป็นผู้หญิงฮะ เราเป็นผู้หญิงสินะ โอเค นึกจินตนาการว่าถ้าเหตุร้ายเกิดขึ้นกับตัวเองจะทำอย่างไร แบบว่าเรานั่งฟังเพลงอยู่อย่างนี้แล้วก็มีโจรขึ้นมาบนรถเมล์แล้วก็ถือปืนจี้เราอย่างนี้เหรอ ก็คงต้องนั่งเฉยๆ แล้วก็ ทำตามที่มันบอก มั้ง อาจเกิดเหตุขึ้นเหมือนกับในข่าวก็ได้ใครจะรู้ เสียงแจ้งเตือนคุณดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ไอ้ต้าทักมาครับ โอเคกลับดีๆ ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ ไอ้ต้านี่เป็นใครแฟนเราเหรอ รถเมล์หยุดจอดที่ป้ายจุดหมายมาส่งคุณลงเดินต่อไป ความเงียบเหงาของยามวิกาลทำให้คุณแอบหวั่นใจ เมื่อรถเคลื่อนตัวออกไปไกลจากคุณจนลับตาความเงียบก็เข้ามาแทนที่ เอาละครับ ในที่สุดคุณก็มาถึงเส้นทางประจำ ถึงแม้เป็นเส้นทางที่คุ้นเคยแต่วันนี้กลับดูเงียบยิ่งกว่าทุกวัน เชี่ย ขนลุกไอ้สัตว์ขนลุกไอ้เหี้ย แสงไฟข้างทางบางจุดไม่สามารถใช้งานได้ยิ่งเสริมบรรยากาศให้น่ากลัวมากขึ้นทางบ้านผมนะครับถนนใหญ่ก็ไม่มีแสงไฟเหมือนกัน มีไฟนะแต่เขาไม่เปิดไม่รู้ทำไม คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าแล้วเที่ยงคืน10 นาทีนะครับ แสดงว่าเรานั่งมา ครึ่งชั่วโมงกว่าๆคุณคิดว่าจะใช้วิธีไหนในการเดินทางเข้าบ้านเรียกรถยนต์รับจ้างเดินไปตามซอยเปลี่ยวเราแม่ง มี เรียกรถยนต์รับจ้างกัน คุณตัดสินใจโบกรถรับจ้าง โอเค ถึงจะดูน่ากลัวแต่อย่างน้อยก็คงดีกว่าการเดินคนเดียวในซอยเปลี่ยวใช่ครับผมก็เลยเรียกรถรับจ้างมา แป๊บเดียวนะเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วคงไม่มีอะไรหรอกมั้งคุณคิดในใจ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง แต่ว่าข่าวแบบว่าแท็กซี่ข่มขืนก็มีเยอะนะครับ อย่างน้อยนี่ก็เป็นเส้นทางที่คุณคุ้นเคยหากนั่งรถไปก็คงใช้เวลาน้อยกว่าเดิม ไม่นานรถยนต์รับจ้างคันหนึ่ง ก็ผ่านมารับคุณ อ๋อผมเปิดประตู ก่อนขึ้นรถคุณคิดอยู่ชั่วขณะว่าคุณนั่งฝั่งไหนดี ฝั่งขวาฝั่งซ้ายผมนั่งฝั่ง ไหนดีวะฝั่งขวาแล้วนะครับ นั่งแอบหลังเบาะพูดครับ ถ่าย อ๋อผมถ่ายรูปอ๋อแบบลง story อะไรแบบนี้นะแบบ feel taste ดี อ้าวไม่ไปอ่ะ ฮะ อ๋อถ่ายแล้วไงต่อครับ ครับผมถ่ายแล้วไงต่อครับไปไงต่อครับ อะไรอ่ะ ถ่ายตรงไหนอ่ะ ผมต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเหรอ ยังไงวะ เมื่อกี้ผมนั่งฝั่งขวารอบนี้ผมจะนั่งฝั่งซ้ายนะครับ เมื่อกี้มันค้างผมก็เลยไปเริ่มใหม่ ถ้านั่งฝั่งหลังเบาะผู้โดยสารก็จะสังเกตเห็นคนขับได้ชัดว่าเขาทำอะไร นะครับรอบนี้เรานั่งฝั่งซ้ายนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันค้างผมก็เลยไปเริ่มเล่นใหม่มา คนนึกถึงประโยคที่เคยเห็นจากบทความในอินเทอร์เน็ต เอาละ บางทีรายละเอียดเล็กๆแบบนี้อาจช่วยให้ปลอดภัยมากขึ้น เอาถ่าย คุณมองดูเส้นทางตลอดเวลา ถึงแม้จะเป็นทางที่คุ้นเคยแต่ก็ยังวางใจไม่ได้ โอ้โห คนขับเป็นผู้ชายด้วยผมว่าเสร็จ ขับออกไปได้ครู่หนึ่งบทสนทนากับชายแปลกหน้าก็ได้เริ่มขึ้น ทำไมหนูกลับดึกจัง คะ ที่ผ่านมาเห็นหนูพอดี พี่เลยขับมารับหนูดีกว่า สวยๆอย่างหนูกับคนเดียวมันน่าเป็นห่วงรู้ไหม เชี่ยกลัวโดน <sighs> เอา ขอลงก่อนเนอะเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยแล้ว พี่จอดตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ คุณยอมลงเดินดีกว่าถูกขังอยู่ในรถร่วมกับคนไม่น่าไว้ใจแบบนี้ ใช่ครับ จะดีเหรอน้อง มืดๆแบบนี้ไม่กลัวเหรอ ไอสัตว์ต้องลงดิวะ พอดีตอนนี้แฟนหนูอยู่แถวนี้ เขาเลยกำลังมารับไปด้วยกันนะคะ นะคะ นะคะ กันนะคะ <laughs> โอเค คุณหาข้ออ้าง เชี่ย อันนี้เขาบอกเราว่าเราหาข้ออ้างอะ แหม น่าเสียดายจัง อยากนั่งรถกับคนสวยๆนานๆ เสียหน่อย <laughs> นานๆด้วยนะกู เหี้ยอ่านนี่เลย คนขับจอดรถส่งคุณ แล้วเขาก็ขับออกไป คุณเดินไปตามเส้นทางในซอย มีเสียงบางอย่างไล่หลังคุณ ลงรถแท็กซี่มา กูต้องไปเจออะไรอีกเนี่ย มันฟังดูมีน้ำหนักเกินกว่าจะเป็นแค่ใบไม้ปลิวตามถนน เมื่อกี้ก็ไม่เห็นจะมีใครนอกจากเราเลยนี่ คิดมากไปเองหรือเปล่า ใช่ เราอาจจะคิดมากเองไง แต่ถ้ามีใครตามเราอยู่จริงๆล่ะ เออว่ะ เราก็น่าคิด ถ้ามีใครตามเราอยู่ เวลามันเงียบๆเนี่ยครับ เราก็จะคิดไปเองเรื่อยเปื่อยแบบว่าแบบมีใครตามอยู่คิดอะไรเงี้ย จริงๆแล้วมันไม่มีหรอก เถียงกับตัวเองอยู่สักพักสุดท้ายคุณจึงจัดการความสงสัยนี้โดยการ หันไปมองเลยครับอ๋อไม่เห็นนะบอกแล้วเป็นแค่หมาคิดมาก ป้าเอ้ยก็แค่หมา คุณโล่งใจที่ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่าที่จินตนาการไว้เมื่อสักครู่ คุณเดินต่อไปเรื่อยๆ แต่แล้วอีกเสียงหนึ่งก็ใกล้เข้ามา มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขับชะลอเข้ามาข้างคุณ เขาถอดหมวกกันน็อกออกเผยเห็นใบหน้าที่ไม่คุ้นเคยเอาเสียเลย เอาละครับ เจอวินมอเตอร์ไซค์ให้พี่ไปส่งไหมน้องสาว อยู่บ้านหลังไหนล่ะ เสียงไอ้ถามเป็นห่วงแต่กลับฟังดูประสงค์ร้ายอย่างเห็นได้ชัดเราต้องปฏิเสธครับ ไม่เป็นไรค่ะใกล้ถึงแล้วค่ะขอบคุณนะคะ ไม่ต้องเกรงใจไปกับพี่จะได้ไวๆไง อย่าขึ้นมาเถอะนะแป๊บเดียวถึงมาเถอะ เขาพยายามเตือนให้คุณขึ้นรถไปด้วยไม่ว่าจะปฏิเสธอย่างไร แกล้งรำวิ่งหนี แกล้งรำแล้วกัน เชี่ยเอาดี กูนึกว่าจะรำแบบไอ้นี่แบบพูดแบบรำอ่ะ คนยกมือขึ้นตั้งวงแล้วรำทำที่ว่าเป็นผีเป็นบ้าผีเข้าหรืออะไรก็แล้วแต่ อะไรของมันเป็นบ้าหรือผีเข้าวะ เชี่ยมันขับออกไปเลยว่ะไอ้เหี้ย ในที่สุดเขาก็ขับหนีไป หญิงสาวเข้าแจ้งความหลังถูกชายแปลกหน้าขับจักรยานยนต์ตามขณะเดินกลับบ้านลำพังกลางดึกในซอยเปลี่ยวคนร้ายพยายามชักชวนให้ขึ้นรถไปด้วยกันเจ้าตัวเผย ตนตั้งสติแล้วแกล้งรำคนร้ายจึงตกใจกลัวขี่รถหนีไปในที่สุด ตนจึงรอดกลับมาได้อย่างหวุดหวิดหลังเกิดเหตุหญิงสาวได้เข้าแจ้งความไว้ที่สน.แล้วเตือนตั้งสติอยู่เสมอคนอื่นจะไม่ได้เคราะห์ ดีเช่นนี้ เกือบตกเป็นเหยื่อชายแปลกหน้าหญิงสาวหัวไวรำโชว์รอดเหตุร้ายอย่างหวุดหวิด <laughs> ไอ้เหี้ย แต่ถ้าอย่างนี้เราเจอนี่เราแกล้งรำได้เลยเนี่ยเราจะรอดเลยนะครับเราต้อง หัวไวนะครับแล้วก็แกล้งรำหรือไม่เราก็ แบบว่า เจอแบบนี้เราก็ เต้น เต้นโชว์ไปเลยครับแบบ I'm feeling lonely ฮะ เอา จบแล้วเหรอ จบแล้ว จบแล้ว อ่ะ อันนี้จบแล้วเหรอ จบงี้เลยเหรอ เอาใหม่ เดี๋ยวรอบนี้เราจะลองตอบสวนกับอีกทางที่เราเล่นไปเมื่อกี้นะเรามาลงหน่อย ก็เริ่มจากไอ้ตาทักมา ไอ้ต่อ โอเค เหมือนเดิมครับไอ้ตาทักมา รอบนี้เราจะเล่นแบบว่าตอบสวนทางที่เราตอบไปเมื่อกี้นะ เมื่อกี้เราตอบเคยอยู่แล้วแค่นี้สบายมากเดี๋ยวเราจะตอบไม่เคยอะปกติที่บ้านมารับนะครับ จะเป็นยังไงนะ ไอ้ตามันก็ใช้คำพูดเดิมเลยเนอะ เมื่อกี้เราตอบรถเมล์นะเรารอบนี้เราจะตอบรถไฟฟ้า ขึ้นรถไฟฟ้าแล้ว แสงไฟจากรถไฟฟ้าสาดเข้าที่หน้าต่างเข้าที่หน้า นอกหน้าต่างเวลานี้คงไม่มีอะไรให้มองมากนะ รถไฟฟ้าที่เคยมีคนโดยสารมากมายในเวลานี้มีเพียงคุณและเสียงประกาศบนรถไฟฟ้าเป็นพักๆภายในรถเต็มไปด้วยที่นั่งว่างเปล่ามันโล่งจนคุณสามารถมองเห็นไปไกลถึงสุดตู้รถไฟหน้าใช่ไหม เมื่อเรื่องแบบนี้คุณหวังอยากถึงบ้านไวแต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอ เพื่อเมื่อกี้ฟังเพลงผมจะตอบเลื่อนฟีดนะ เตือนภัยสาวเดินทางลำพังกลางดึกหวิดตกเป็นเหยื่อชายนิรนาม เอาละ ระวังตัวกันด้วยนะคะทะเบียน XXXX คนขับชวนคุยเรื่องราว เรื่องคุยเรื่องอย่างว่าตลอดทางเลยค่ะ มันมีคนหนึ่งเว้ยมันไอ้นี่ มันมาโฆษณาโปรโมทอะไรเงี้ยแล้วมันก็บอกว่าถ้าสนใจให้โทรมาเบอร์ 086 XXXXXXX นะครับ กูจะรู้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย พาดหัวข่าวเตือนภัยปรากฏไล่เลี่ยกับบนฟีดของคุณ ดูเป็นเรื่องใกล้ตัวที่พบเจอได้ง่ายทางที่มันไม่ควรจะง่าย คุณยังต้องสอดส่องระวังรอบตัวเพราะถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจะได้รู้ตัวทัน คุณถูกสอนมาเช่นนั้น เกิดเป็นผู้หญิงในสังคมนี้จะต้องคอยระวังตัวถึงขนาดไหนนะคุณคิดในใจ นึกจินตนาการว่าถ้าเหตุร้ายเกิดขึ้นกับตัวเองจะทำอย่างไร อาจเกิดขึ้นเหมือนกับในข่าวก็ได้ใครจะรู้ เสียงแจ้งเตือนของคุณดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ไอ้ตาอีกแล้ว โทรหาตาได้ปะ โทรหาไม่ได้ โอเคกลับดีๆ ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ รถไฟฟ้าหยุดจอดที่สถานีจุดหมายเพื่อส่งคุณลงเดินทางต่อไป เมื่อรถเคลื่อนตัวออกไปไกลจากคุณลับตาความเงียบก็เข้ามาแทนที่ ในที่สุดคุณก็มาถึงเส้นทางประจำถึงแม้เป็นเส้นทางที่คุ้นเคยแต่วันนี้กลับดูเงียบยิ่งกว่าทุกวัน แสงไฟข้างทางบางจุดไม่สามารถใช้งานได้ยิ่งเสริมบรรยากาศให้น่ากลัวมากขึ้น คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าแล้ว เมื่อกี้เราตอบรถยนต์รับจ้างแล้วก็เดินซอยเปลี่ยวครับ คุณเดินไปตามเส้นทางในซอยมีเสียงบางอย่างไล่หลังคุณ ขอข้ามเลย เมื่อกี้ก็ไม่เห็นมีใคร คิดมากไปหรือเปล่า แต่ถ้ามีใครตามเราอยู่จริงๆล่ะ ไม่สนใจเมื่อกี้หันไปมองเราจะไม่สนใจ โอ้ยคิดมากจะมัวระแวงตลอดทางยังไงไหวรีบเดินรีบถึงให้มันจบๆเออ <laughs> แต่เหมือนว่าคุณจะไม่คิดไปเอง เสียงยังคงตามมาอย่างต่อเนื่องไม่ลดลงซ้ำยังใกล้ขึ้น ไกลขึ้น <laughs> เชี่ย มันมีอะไรอยู่ข้างหลังเราจริงๆคุณจะหันหลังไม่มองสุดท้ายแล้วหันไปมอง กลายเป็นหมา บ้าเฮ้ย แค่หมา คุณโล่งใจที่ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าจินตนาการไว้เมื่อสักครู่ คุณเดินต่อไปเรื่อยๆ แล้วเสียงหนึ่งก็เข้ามา มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขับชะลอเข้ามาข้างคุณ เขาถอดหมวกกันน็อกเผยเห็นใบหน้าที่ไม่คุ้นเคยเอาเสียเลย ให้พี่ไปส่งไหมน้องสาวอยู่บ้านหลังไหนล่ะ เราวิ่งหนีครับ คุณตัดสินใจวิ่งหนีออกมาอย่างรวดเร็ว แต่คันเร่งย่อมเร็วกว่าเท้าเปล่าชายคนนั้นขับตามคุณมาติดๆเชี่ยเขาขับมาจอดดักข้างหน้าคุณปิดทางวิ่งหนีคุณไปไหนไม่รอดเอาแล้วไงครับ เขาลงจากรถแล้วเดินเข้ามาประชิดคว้าแขนคุณไว้อย่างรวดเร็วเชี่ยกูโดนแล้ว สะบัดสะบัด คุณพยายามสลัดออกแต่ทว่าไม่สำเร็จ คุณไม่อาจสู้กับแรงของเขาได้ทันเวลา เขารวบตัวคุณไว้ได้ก่อนจะผลักคุณลงกับพื้นข้างทาง เชี่ย ขอโทษนะเว้ยต้าที่กูพาแฟนมึงมาไม่ถึงทาง โทษ และเหตุร้ายที่คุณไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองก็เกิดขึ้นในคืนนั้น เตือนภัยหญิงสาวกลับบ้านคนเดียวกลางดึกถูกคนร้ายเข้ารวบก่อนฉุดลงข้างทาง หญิงสาวรุดเข้าแจ้งความหลังถูกชายแปลกหน้าฉุดขณะเดินกลับบ้านลำพังกลางดึกในซอยเปลี่ยวโดนคนร้ายขับจักรยานยนต์ไล่ตามใช้อาวุธมีดข่มขู่แล้วจึงปล้นข่มขืนหญิงสาวพยายามขัดขืนแต่ไม่สามารถสู้แรงคนร้ายได้หลังเกิดเหตุผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความไว้ที่สน.เจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าจะได้ตัวผู้ก่อเหตุเร็วนี้ย้ำอันตรายเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับ กับถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ ใครที่อยากไปลองเล่นเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็เพลินเพลินเพลินดีนะ เพลินดีเพลินดี แต่ถ้ามันมียาวกว่านี้ผมว่าเพลินมาก จะเพลินมากเลย แต่ว่าอันนี้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะมีออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่จาก Twitter ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ นี่นะครับ สแกนเล่นได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็นี่ครับ ตัวเกมจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ เขาก็บอกมา ก็ใครที่อยากเล่นก็ไปหาโหลดนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดู ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันนะครับ